ไปต่อกันที่วิทยาลัยอาชีวเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรค่ะ สร้างชุดยังชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู้โควิด สิบเก้า นายธเนศคงวังทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรกล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และการทำเกษตรแบบผสมผสาน การเลี้ยงตัวเองด้วยการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือน จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในสถานการณ์นี้ อย่างชุดยังชีพโควิด สิบเก้า ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร เป็นอุปกรณ์สำหรับการทำเกษตรแบบผสมผสานที่มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จำกัด โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทที่ เจ็ด การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ในโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อสนองแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยกิจกรรมในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการจัดทำแปลงสาธิตการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ ประมง และการรักษาสิ่งแวดล้อมตามวิถีธรรมชาติ ซึ่งได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ในสถานศึกษาสังกัดสอส รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง ทางด้านนายวินัยพยัคฆ์ศรี ครูแผนกวิชาช่างกลเกษตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรกล่าวว่า ชุดยังชีพโควิด สิบเก้า เป็นอุปกรณ์สำหรับการทำเกษตรแบบผสมผสาน ประกอบด้วย สาม กิจกรรม คือการเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ไข่ และการปลูกผักไร้ดิน โดยทั้ง สาม กิจกรรมนะคะ อยู่บนโครงเหล็ก สาม ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง กิจกรรมการเลี้ยงปลา ชั้นที่ สอง กิจกรรมการเลี้ยงไก่ และชั้นที่ สาม กิจกรรมปลูกผักไร้ดิน และยังมีการติดตั้งระบบน้ำและระบบไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ โดยปั๊มน้ำใช้พลังงานไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ ควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำอัตโนมัติด้วยวาล์วตั้งเวลา ซึ่งสามารถตั้งเวลาในการปั๊มน้ำจากน้ำในบ่อปลาหมุนเวียนไปยังระบบแปลงผัก ปลูกผักไร้ดิน และจะวนกลับมายังบ่อปลาอีกครั้งค่ะ ซึ่งใช้ต้นทุนการผลิตชุดยังชีพโควิด สิบเก้า จำนวน เก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท สามารถยังชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ ในยามที่ต้องกักตัวอยู่บ้านตามแคมเปญที่ว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า ค่ะ อีกครั้ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า ค่ะ